ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะ ฝากเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ มือใหม่หัดทำด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ และจากนั้นนะคะเมื่อเราพับตามขั้นตอนได้แล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรตรงกลางตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ และจากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นนะคะ4คู่ค่ะ แต่ละคู่เราจะเน้นสีที่เป็นกากเพชรและก็สีขาวนะคะ เราจะนำสีที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอกค่ะ แล้วเราก็จะพับครึ่งค่ะ เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ1นิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน4ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นริบบิ้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นออกมาเป็นคู่ค่ะ เราจะนำริบบิ้นที่เป็นกากเพชรนะคะ ขึ้นอยู่ด้านบนค่ะ จากนั้นเราหยิบคู่ที่1ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่2นะคะ มาประกบกับคู่ที่1ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคู่ที่3นะคะ มาประกบกับคู่ที่2ค่ะ ค่ะ เมื่อคู่ที่3นะคะ ประกบกับคู่ที่2แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะหยิบคู่ที่4นะคะ คู่ที่4ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ และเราก็จะคล้องคู่ที่3ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วค่อยได้ฐาน4นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน4แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐาน8ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นหรือคู่ที่อยู่ด้านบนนะคะ คู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือค่ะ ค่ะ จากนั้นคู่ถัดไปเราก็จะไล่พับไปทางด้านขวามือนะคะ พับไปจนครบทั้งหมด4คู่ค่ะ ค่ะ และคู่ที่4นะคะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ฐาน8ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ฐาน8แล้วนะคะ เราก็จะกดริบบิ้นให้เกิดความแน่นค่ะ และจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เทคนิคในการทำฐานลูกส้มนะคะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะ คู่ที่2เราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับคู่ที่1ค่ะ และคู่ที่3ค่ะ มาประกบกับคู่ที่2ค่ะ และคู่ที่4ค่ะ มาประกบกับคู่ที่3ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบริบบิ้นนะคะ คู่ที่อยู่ด้านบนค่ะ คู่แรกนะคะ วางลงไปด้านล่างค่ะ และคู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ คู่ที่2ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และคู่ที่3ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง คู่ด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และคู่ที่4ค่ะก็จะวางลงไปด้านล่างค่ะและคู่ด้านล่างก็จะ วางทับด้านบนค่ะจากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนมี4เส้นหรือ4คู่นะคะเราก็จะหยิบคู่แรกค่ะวางลงไปด้านล่างค่ะและจากนั้นคู่ที่2ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะและคู่ที่3ค่ะเราจะสอด เข้าไปในห่วงแรกนะคะและโผล่ในห่วงที่2ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และจากนั้นค่ะคู่ที่3ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ค่ะเมื่อเราใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้นะคะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะและจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับค่ะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะทำการวางทับค่ะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะวางทับไปทางด้านหน้าค่ะโดยเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ4คู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็จะวางทับลงไปค่ะจากนั้นคู่ที่2ค่ะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ วางทับจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ4คู่นะคะ โอเคค่ะเมื่อเราวางทับไปครบทั้งหมด4คู่แล้วนะคะและสังเกตว่าเส้นด้านบนที่อยู่ด้านในค่ะเราจะหยิบขึ้นมานะคะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ จากนั้นคู่ที่2ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่2ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และคู่ที่3ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่3ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และคู่ที่4ค่ะเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่4ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะและจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ ค่ะเมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โอเคค่ะตัวอย่างในการสอดเก็บริบบิ้นนะคะเราจะเลือกคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะสอดใต้คู่ที่เราหยิบค่ะ โดยนะคะเขาจะโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะและจากนั้นนะคะคู่ถัดไปค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปทางด้านขวามือนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมด8คู่เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดนะคะ8คู่แล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบแรกค่ะ โอเคค่ะตัวอย่างในการทำกลีบรอบแรกนะคะ ค่ะจะประมาณนี้นะคะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ ค่ะและเราก็จะม้วนโค้งนะคะเข้าไปด้านในประมาณ1รอบค่ะจากนั้นใช้ปลายสอดนะคะใต้เส้นที่เราหยิบค่ะโผล่ด้านหน้านะคะเว้นระยะห่างประมาณ4คู่ค่ะหรือ4เส้นนะคะประมาณนี้ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบเส้นแรกตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นเส้นที่2ค่ะเราก็จะไล่วนซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะหยิบริบบิ้นขึ้นมาม้วนโค้งเข้าไปด้านใน1รอบค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบค่ะโผล่เว้นระยะห่างประมาณ4เส้นค่ะประมาณนี้ค่ะและจากนั้นนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8คู่เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นนะคะกลีบแรกจนครบทั้งหมด 8 คู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านแล้วก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดคู่หนึ่งค่ะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบค่ะโผล่เว้นระยะห่างประมาณ 3 เส้นค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ และจากนั้นคู่ถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปทางด้านขวามือค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 คู่เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด 8 คู่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่ 2 นะคะ ค่ะตัวอย่างในการทำกลีบรอบที่ 2 นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดใต้กลีบที่อยู่ด้านหน้าของกลีบแรกหรือคู่ที่เราหยิบค่ะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ 4 กลีบค่ะ หรือ 4 คู่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนะคะกลีบนะคะ รอบที่ 2 ค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะ ไปทางด้านขวามือนะคะ หยิบคู่ที่ 2 ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดนะคะ ใต้เส้นที่เราหยิบค่ะโผล่นะคะ ด้านหน้าของเส้นนั้นค่ะ เว้นระยะห่างประมาณ 4 คู่นะคะ หรือ 4 เส้นค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบนะคะ รอบที่2นะคะ จนมาครบนะคะ ถึงเส้นที่8แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบรอบที่3นะคะ ค่ะ ตัวอย่างในการสอดกลีบขึ้นด้านบนนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบนะคะ คู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ขึ้นมานะคะ และจากนั้นค่ะ เราก็จะม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านในค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายนะคะ สอดนะคะ ตรงกลางคู่ถัดไปค่ะ สอดใต้ข้างล่างขึ้นด้านบนค่ะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ คู่ถัดไปที่เราหยิบค่ะ แล้วดึงขึ้นด้านบนก็จะได้ลักษณะกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะและจากนั้นคู่ที่2ค่ะ ไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นใช้ปลายสอดตรงกลาง คู่ที่อยู่ถัดไปค่ะ แล้วริบบิ้นจะโผล่ด้านบนนะคะ แล้วดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ ประมาณนี้นะคะ และจากนั้นค่ะ เราก็จะไล่วนนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด8คู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกีบนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะจนครบทั้งหมด8คู่แล้วนะคะและจากนั้นค่ะเราก็จะทำกีบรอบที่3ค่ะ โอเคค่ะตัวอย่างนะคะในการทำกีบรอบที่3ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเราก็จะเลือกหยิบคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมานะคะจากนั้นค่ะเราก็จะม้วนนำร่องนะคะของกีบที่โผล่ขึ้นมาค่ะประมาณนี้นะคะอ้อมมาด้านนอกใช้ปลายม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะแล้วสอดนะคะตรงกีบที่เราหยิบค่ะใต้กีบที่เราหยิบนะคะเราจะใช้กระดาษนำร่องค่ะสอดโผล่เส้นที่เราหยิบค่ะแต่โผล่ตรงกลางของกีบนะคะที่เราสอดขึ้นด้านบนค่ะประมาณนี้แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ นะคะ ก็จะได้ลักษณะกีบรอบที่3ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นค่ะเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ก่อนที่เราจะทำกีบรอบที่2นะคะเราก็ใช้กระดาษนำร่องค่ะมาสอดนะคะสอดก่อนนะคะสอดใต้กีบที่เราจะหยิบค่ะแล้วก็จะโผล่ลงด้านล่างนะคะตรงกลางของกีบที่เราสอดขึ้นด้านบนค่ะแล้วเราก็หยิบริบบิ้นนะคะม้วนโค้งออกมาด้านนอกค่ะจากนั้นใช้ปลายม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะแล้วก็สอดตามกระดาษที่เรานำร่องค่ะแล้วเขาจะโผล่ลงมาด้านล่างประมาณนี้ค่ะแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะเราก็จะได้ลักษณะของกีบรอบที่3ค่ะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะและจากนั้นนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบรอบที่ 3 จนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบที่อยู่ด้านล่างค่ะ อีกรอบนะคะ ตามตัวอย่างค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบด้านหลังนะคะ หรือกลีบที่อยู่ด้านล่างอีกรอบนะคะเราก็จัดกลีบนะคะ แต่ละด้านดึงเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ และจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบด้านหลังนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะ กลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะผลักด้านสีขาวออกมาด้านนอกนะคะ ใช้ปลายม้วนโค้งแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ แล้วเขาจะโผล่ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบด้านล่างประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นถัดไปค่ะ ไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ นะคะ หยิบคู่ที่2หรือเส้นที่2ผลักออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วใช้ปลายม้วนโค้งสอดใต้เส้นที่เราหยิบค่ะ โอเคนะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบด้านล่างประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่ทำกลีบด้านหลังนะคะ จนครบนะคะทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเลือกหยิบนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เราก็จะพับไปทางด้านหน้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วเราก็จะสอดนะคะ ใต้เส้นที่อยู่ด้านหน้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ ผลักเข้าไปค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเส้นถัดไปไล่ไปทางด้านขวามือค่ะ พับริบบิ้นไปทางด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะ แล้วก็สอดใต้เส้นที่อยู่ด้านหน้าค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 8 เส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมด 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ และจากนั้นค่ะ เราก็จะตกแต่งติดเกสรตรงกลางตามที่เราต้องการค่ะ โอเคนะคะ ก็ฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานค่ะ มือใหม่หัดทำด้วยนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ